ไป
เอาไว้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 
มาเว้ยมาเว้ย
วันแล้ว
เปิด เปิดเลย เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ยี่ผมก็ได้ มาอยู่ในอาชีวะ 90 นะโฟคิงนะ ก็
โหพี่ชายกำลังอันนี้อยู่
น่าจะ ตีกันอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย มาละ ก็เข้าโรงเรียนวันแรกเลยนะเฮ้ยกับไอเวงมาแต่ผมต้องเปลี่ยนชุดละเขาใส่กันละ
โอ้โห พี่ผู้หญิงต่อยโคตรโหด
ใส่ละ มาผมอยู่ในโรงเรียนอินนะอันนี้ตีกันอยู่
โอ้กูดูกูหมด
มาเอาถืออะไรไป
อย่าจะตายกันดิ ไอ้
เออเพื่อนโทษโทษ
โอ้ยกูตกกูหมดทุกดอก
เออโทษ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  ตายวะ
มาถึง โทษ
ทั้งวี่ทั้งวัน ฮะ
ไปเลย โอ้โห ยังไม่ได้ทันแบบ เปิดตัวเลย ผมก็อยู่ในอาชีวศึกษา อินอาชีวะนะ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสานะปัจจาโรงเรียนนะ นี่โลโก้ โอ้ มาถึงไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้แบบจะช่วยแล้วอะแต่เพิ่งกินปิ่นโตไป
ตัวเหรอพี่
สวัสดีครับ
ใช่ครับเอาลิต้ากินปิ่นโตกับโค้กไปครับครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับสวัสดีครับ โรงพยาบาลอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
โรงพยาบาลไปทำอะไรคะ
ผมโดนต่อยครับ
นี่อ่ะนอนเตียงเลย
ต่อยเรื่อยๆให้หน่อยครับ
อะไรนะครับ
ต่อยเลียหันให้หน่อย
อ่ะโอเคโอเคโอเค เองเองต้องคลิกขวาด้วย
ผมต้อง
คลิกขวา
ไปนอนรีเลือดตรงไหนครับ
คลิกขวาทำอะไรอ่ะ เนี่ยนายตามผมมาตามผมมา
ไปครับผมเด็กใหม่ครับสดๆเลย
โน่น ผมก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยแหละ
ฝาก ด้วยครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อ๋อ
มันจะมีบั๊กของหนึ่งอ่ะบั๊กที่ผมมีคนบอกมาก็คือเราใช่ไหม แล้วกดชิป E อ่ะมันจะแบบยังไงอะการรถอ่ะ แล้วกดชิป E ตรงนั้นผม ได้ไหมชิป E
โอ้โหมาถึงก็ใส่กันเลยวะ <laughs> เดือดเดือด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย
มาอีกแล้วเหรอ เอ้าเดี๋ยวไปเลยตื่น
นายลองกดชิปอีดูอ่ะมันจะบั๊กเราดันรถออกมาแล้วก็ออกวิ่งได้อ่ะ
ตื่นดีพอ
นั่นแหละมาแล้วมาแล้วนาย
ไอ้สัตว์เขาบุก โอ้โหมาเต็มเลยมาเต็มเลย เลิกนอนเลิกนอน โอ้โหอะไรบุกมั้งน่ะ อะไรบุกวะ เฮ้ยนอนช้ายังวะ นอนช้าจังวะ เอากันแล้วเอากันแล้วเอากันแล้ว โอ้ไม่ทันการเลย ไม่ทันการเลย มา เต็มสักทีเถอะเต็มสักทีเถอะเพื่อจะตาย มา มา
ประเทศนี้เฮียหลายคนแห่สัตว์
มาดิ ไปไหน
จบแล้วไม่ใช่เหรอเอา
อ๋อ
จบแล้วต่อยได้เหรอเฮ้ย
ก็มาดิต่อยมาดิ
จบแล้วมึงต่อยได้เหรอ จบแล้วมึงต่อยได้เหรอฮะ
กูยังไม่ตายไง
เฮ้ยไอ้เหวงโหก็คิดว่าแน่นี่หว่าไอ้เหวง
มึงมาดิมึงมาดิ มึงรู้อย่างกูก็มากูให้4-1มาดิ4-1มาดิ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 
มาดิเหวงเหวง
เฮ้ยมาดิ มาดิมาดิมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ
มากูแปะแปะชื่นมึงรู้จักเปล่า
มาไอ้แปะไอ้เงา มึงกับกูคนละโรงเรียนวันนี้แหละมาเรื่องไป มากูชอบ
โอ้โห
ล่วงจอก
เฮีย
ได้แค่นี้เหรอ
ก็คิดว่าแน่นี่หว่าไอ้เหวง
ชอบกูชอบกูชอบ
โอ้ มึงอะเหลี่ยกูวันยังค่ำว่ะ
เออเป็นไงล่ะ
มึงก็เป็นได้แค่อาเหลี่ยกูวันยังค่ำว่ะ
ง่วงง่วงเหรอ
โอ้โห อย่าคิดว่าอินแน่นะ ชายชื่อนะที่หนึ่งเว้ย จำไว้ว่าประชาชื่อนะที่หนึ่งเว้ย กูต่อให้10-1อะ จำกูไว้กูง่าวประชาชื่น
โอ้นอนโรงพยาบาลละ เมื่อกี้โดนกระทืบไปนะ มันช่าง เจ็บจริง มา นอนเสร็จแล้วเมื่อกี้โดนกระทืบนะ21นะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ยนายนาย
ว่าไงนาย
นายได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
นายชื่ออะไรอะ
เราเหรอ
เออฮะ
เหวงนายอะ
เออเราเอสเดี๋ยวพอเราเกิดไปเตงเองนะปะ
ได้ได้ได้
ฮะ
ได้ได้
เออรอแป๊บนึง
เออ
นายชื่ออะไรนะลืมละ
เหวง
เวง
ใช่เหวงร้อยศพ
เอสเอสพันสุบ
โอเค
โอเค เราไปคู่
เมื่อกี้โดน4-5-1อ่ะเอาไม่ลงอ่ะมาไอ้แปะไอ้เงา
แปะชื่นมึงรู้จักเปล่า
มึงกับกูคนละโรงเรียนมานี่แหละมาเรื่องไป มากูชอบ
เยส
เขาอ่ะเอาไม่ลงนะ
เดี๋ยว
<laughs> เอาไปไม่ลง
เออ แล้วเข้ามามันแจกโทรศัพท์ปะวะดูให้หน่อยดูลืมดู
อะไรนะ
มันแจกโทรศัพท์ปะ
ไม่มีไม่มี
ต้องซื้อใช่ไหม
ใช่
เองมีโทรศัพท์ปะ
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์กันปะเดี๋ยวจะได้ติดต่อกันได้เราเป็นคู่หูคู่ซี้กัน
ได้
เริ่มต้นแต่นี้ไป
แล้วมานอนอะไรเนี่ย
เราตาย
เราอุ้มไป
เราโดนมาลุม 11เราเก็บมันไป9ตัว
เหรอ
ใช่อีกตัวหนึ่งมันโปรไงมันไม่ตาย
เดี๋ยวเราอุ้มนายไปบนข้างเตียงเราเพื่อนรักกันเว้ย
อ๋อได้แล้วเพื่อนรักกันตลอดไปนะ
ไอเอส
ไอเวง
เออ
เอ้ยจำชื่อได้ละเอ้ย
นอนนานชิบหายเดี๋ยวเรา
ทำไม อีก 9วิ
ไปบุกเลย2 ต่อ 10ไปไหมเอาไหม
สองคนก็ไหว เอา
ได้เดี๋ยวเราจะรอ
เราไหวอยู่แล้ว นายพูดแล้วว่าเราไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้พูด
เอาทำไมปลาขยับอะ
ฮะ
ทำไมปลาขยับ
กดไว้เฉยมันก็ขยับแล้ววะเนี่ย
อ๋อ
เราเคี้ยวแมงวันอะ
โอ้โห เจโดที่เข้มแมงวัน
เราเคี้ยวแมงวันอะเราเห็นแมงวันบิน
เอ้ย ไปเอาหน้าเข้าแก๊งเราดิไอหัวชมพูเอาตามมันมาดิ
เอ๊ะเนาะ หัวชมพูมานี่ หัวชมพู สวัสดีนาย
เรียกผมหมอ
ชื่ออะไร
ชื่อโลตัสครับ
มานี่มานี่ เอ็งอยากโดนเตนแล้ววะ
อืม
นี่มานี่
ไอหัวชมพูว่าไงวะ
เออมันชื่อโลตัสไป
ไป โลตัส
เออ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปตีกันเราเปล่า
อยากลอง
ตีอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไปวะ
เราสามคนน่ะสามแก๊งสามคนน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราอยู่แก๊งเดียวกันเลย ไปเปล่า
อืม
ไปไปไปตีอะไรอ่ะ
ไปตีชื่น
ชื่นชื่นชื่น
ไปตีชื่น
ไปมาละไปละไปไปไป
เอ้ย
ผมว่าอิง
รอกูเกิดก่อนดีเฮ้ย
รอกันดิ
ก็น่าสนใจนะ
โอ้ย เรียงรีบเอ้ยขอยุ
ผมว่าอิงก็น่าสนใจไป
เอาขอตัง150ดิ
เอ้ยไม่ให้ครับ
เลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็ม
เริ่มไม่เต็มก็ไม่ต้องเติมเลยครับ
วะ
เฮ้ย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 มันจะต่อยใครวะต่อยเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ยเลขอะไรวะ เลขอะไรเลขอะไร เฮ้ยเลขอะไร
393เอ้ย 393เออชัว
เออ
เออมึงนี่หมื่นอะไรวะ
กูดูดมาเข้าใจไหม
โอเค
เออมึงไปดูดต่อเถอะ
เออ
เอา150ไปดูดไม่ต้องไปรักษาหรอก
เออ
แต่ตายไปแล้ว ไปออกล่าสองคนนั่นแหละเราคือคู่หูเว้ย
ใช่ใช่ เอ้า
โอ้ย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 
เฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อยเพื่อนกูเหรอเอามันดิ
กระทืบบอดพี่กระทืบบอด
เออลุมมันทีละคนทีละคนทีละคน ทีละคนทีละคนเออ ซ้อมหมัด
เฮ้ยไอ้โลตัสเอาไปดิ
มึงอย่าต่อยกันเองนี่
ไอ้โลตัสเอาไปกูขอก่อน
ไอ้เฮียคงไม่ต้องถึงมือกูหรอกไอ้เฮีย เออ
เป็นไงเป็นไง
เออมึงพอได้เดี๋ยว
เป็นไงไปเลยกันโลตัสที่ไฟโลตัสไปโลตัสไป
พี่อุ้มกันขึ้นมาเลย
เดี๋ยวกูขี่เองกูขี่เองกูขี่เอง
เดี๋ยวกูอุ้มมึงกูอุ้มมึง
เฮ้ยกูขี่เองเฮ้ยมึงไปอุ้มไอ้เว้ง
เดี๋ยวกูอุ้มเองกูอุ้มเอง
ไอ้เว้งอุ้มไอ้เว้ง เอ้ยมา mark ชื่อเลย mark ชื่อเลย
ไปชื่อกัน
mark เลย mark เลย mark เลยเร็วเร็วดิเฮ้ย mark โอ้ยวัยรุ่น
เออไปกูมาละ บัดพระ นั่งเรียนคนละฝั่ง
เฮ้ยครับ มึงเข้า มึง
มึงขับเป็นวะเนี่ย
เฮ้ยมึงเข้ากันดีๆนะเฮ้ยมึงอย่าเข้าตอมต่อยอย่าต่อยกันเองนะ
เออเดี๋ยวเรายืนคนละฝั่งเลยอยากดูมันจะวิ่งออกมาเอาเปล่า
เออ ลองใครลองใครลองเขาต่อยกันเองกูไล่ออกแน่ไอ้โลตัสเนี่ย
โอ้ มันมีเป็นฝูงซอมบี้อ่ะพี่
เฮีย
เฮียชื่นแม่งบัฟกูกูต้องไปบัฟแม่งคืนกัน
เราต้องเป็นแก๊งเว้ยไปซื้อซับก่อนดีกว่าไปเราอะ
เดี๋ยวไปซื้อไปเอาแม่งก่อนนี่แหละ
โอเค
ซื้อมาเดี๋ยวโทรศัพท์แตก ไปเอาแม่งก่อนเลย
โทรศัพท์หน้าจอแตก
ใช่ เฮ้ยรถเราเป็นไรวะไอ้กระจกแตกใครทำวะ
เออ
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะ เหี้ยอย่าให้กูรู้นะไอ้สัตว์
3 ต่อ 20กูก็ผ่านมาแล้วเอากูไม่ลงหรอก
เออ ใช่แล้ว
กูวิ่งหนีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เออ ชื่นแม่งกูเอามันแน่
เออ
แค้นจัดตัวเนี้ยบอกเลย
เดี๋ยวกูเปิดเอง เออให้โลตัสเปิดโลตัสเปิดโลตัส
เออโลตัสเปิดเดี๋ยวเราหนี
เออ
เอา เดี๋ยวน้องล็อกรถเอง
เฮ้ยจอดตรงข้ามโรงเรียนมาเลย
จอดไกลๆหน่อยพี่
อุ้ย
จะได้ล็อกรถ
มันทำอะไรกันวะเนี่ย
ไปจอดตรงข้ามเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวจอดตรงข้ามเลย
ฮะ
จอดตรงนี้เลยดี
จอดตรงข้ามอ่ะในซอกไป
แล้วมึงดูมัน
ตรงข้ามในซอกเอออย่าไปกลัวไป
แต่ว่าไปซื้อซับก่อนดีฟ่า
ไม่ต้องซื้อ
ซื้อก่อน
ซื้อเดี๋ยวเขาไปก่อน
เอาไว้สื่อสารไงพี่เออ
ไป
เออเดี๋ยวค่อยซื้อเอาก่อนสักไฟ
ไปไป ไปไปไปโรงเรียนเองก่อนดีฟ่า
เร็ว มึงลงหนึ่งเอากูเปิดมึงตามไหม
ไม่เอาไปโรงเรียนเองก่อนดีฟ่าปะ
ไปมึงอยากวัดนี่จอด
<laughs>
กูจะเอามันกลับไปกลับไป
เฮ้ย มึงไม่ต้องเอาหรอกเอาโรงเรียนอื่นเชื่อกู
เออโรงเรียนนั้นแหละ
มันคนเยอะ
มาเอามันเยอะก็จะไปกลัวอะไร โอ้โห ไม่ไหวก็หนีดิใกล้ตายวิ่งขึ้นรถดิ
นี่เราไปโรงเรียนนี้ดีฟ่า
โอ้โรงเรียนนั้นมันอันนี้โรงเรียนนี้กูแค้นส่วนตัวไว้ลง จอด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 
ไปโรงเรียนนี้ฟ่า
กูจะเอามันจอดจอด
ไปจอด เอ้ยเดี๋ยวมึงอย่าลง มึงอย่าลงนะสัตว์
จอดจอดจอด
ไปไม่จอดหรอกไอ้โง่
จอดโอ้ยกูแค้น
เออ เฮียเดี๋ยวมึงตายอ่ะ
โรงเรียนกูยังไม่แค้น
ไม่เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไปที่อื่นมันก็เยอะเหมือนกัน
เออกูเกลียดโรงเรียนนี้เฮียโรงเรียนนี้กูไม่ชอบที่หน้า
เอ้ยกูชอบมันบัฟกูกูอยากบัฟคนอื่น
มึงจะบัฟมันยังไงแล้วมึงตายอ่ะ
ผมไม่มีแรงบัฟเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูมา 21เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวมาเห็นฝีมือเราสิ
โอ้ยเราใจถึง
หืม ไม่เป็นไร
ใจเราถึงเรากลัวอะไรวะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้โหไปโรงเรียนนั้นมันก็เยอะอะเรามาสามเราไม่เอาสักที่มันก็แค่นั้นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวเอาโรงเรียนเนี้ยกูเปิดเอง
<laughs> โอ้โหโรงเรียนนี่เหรอ
ใช่
นี่ไงเวลาบุกอะไรอะ
อ่านดิ หมดยังวะตีถึงตีสามยัง
ยัง
เออ
เนี่ยมึงต้องบุกมึงกูอยากบุกชื่นไหมเฮีย
อีก15 นาทีอ่ะใช่ไหม
เออมึงคูลดาวน์ 15 นาที
เฮ้ยใครขับรถวะไอ้เฮีย ใครขับรถว่ามึงขับรถใช่ไหมเนี่ย
ไป
มึงก็ขับรถไอ้เฮียขับรถเฮียอะไรวะ
กูไม่ได้ขับมึงอะครับ
ใช่เหรอ เนี่ย โรงเรียนนี้เดี๋ยวกูเปิดเอง
มึงเป็นตอนเปิดมึงกลัวโรงเรียนเมื่อกี้เหรอวะถามหน่อย
ฮะ
มึงกลัวโรงเรียนเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้ปล่อยมันโตเฉย
มึงโรงเรียนนี้มึงจะมีคนแล้วนี่โรงเรียนอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ใครขับรถวะเฮ้ย
ไหน
ลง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 ไปไปไปล็อกไปล็อกรถด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ย เปิดแล้วเอามาดิเปิดกูก็ตาม เอามันเอามัน เอาดิ เอามันดิเอามันดิ เอามัน
อยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
เฮ้ยอย่ามันต่อยกูเฮ้ย
เกิดเตยไม่ได้วะ
ปล่อยปล่อยขอกูขอ
ไปไปเดี๋ยวกูไปเอาไอ้นู่นเอง มึงจะต่อยกู
เฮ้ยมึงเชื่อกูดิเฮ้ย
มึงจะต่อยกูดิ
เอ้ย
เออเอามาดิเฮ้ยมึงเอามาดิเฮ้ยมึงเอามาดิ
เอาดิถือมันจะล้มแล้วเนี่ย
เอามาดิเอามันเอามัน มึงเอามัน เอามาดิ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 
ไอ้นี่จะล่วงแล้วเนี่ย
ผมเนี่ยจะล่วงเร็ว
เอ้ยมันล่วงแล้วล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่งเอามาดิเอามาดิ เฮ้ยช่วยกูดิช่วยกูดิ ไอ้เหี้ย
ล่วงไปดิไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยอะไรไม่บุกไอ้สัส
อินเจอกูใส่ล่วงอ่ะ
นักเลยเกิน ไว้เจอกัน
จะมาก็มาเยอะๆหน่อย
ไว้เจอกัน กูถอดเสื้อละมั่ง
เออ
ไหมอ่ะ
เอ้ยมัน
โหลใส่เสื้อไหมอ่ะ
ไปขึ้นรถ
เอ้ยถอดมึงถอดออกให้หมดเลย
คุณอยู่บูมไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่อ่ะมีอะไรปะล่ะ เอ้ยไปพวกไป
อ้าว
เฮียเอสไอ้สัส มันเอาเขาไปแล้วอ่ะมันไปปลอมตัวเนียนเป็นฝั่งเขา
เออ ไม่เป็นไรพี่น้องมีคาถาวิเศษ
ทำไง
ออกไปกลางถนนกัน
เออไปไป แม่งเอ้ย ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่เกงใน
พวกมึงอ่ะเอาไงวะ
เอ้ยไปส่งกูหน่อยกูไม่มีรถ
อ้าว
มาเลยขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวกูไปส่งมึงก่อนนะ
เนี่ยรถผม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ผมดูป้ายทะเบียนกับไอ
โอ้อย่าไปส่ง
อ่าเดี๋ยวกูไปส่งก็ได้มา ค่าตอบแทนที่กูยืมรถมึง
เดี๋ยวกูไปกับไอ้หัวชมพูไง
ก็บอกว่ารถผมเฮ้ย
เดี๋ยวไปกับหัวชมพู
เดี๋ยวปล่อยคนนี้เดี๋ยวผมอุ้มไปเดี๋ยวผมอุ้มคนเนี้ย อินเพื่อนผมไป
เอ้ยเพื่อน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 เดี๋ยวกูอุ้มมึงเองมา
ไอ้นี่อยู่นี่ก็ได้ไอ้
เพื่อนเพื่อน มาเดี๋ยวอุ้มเอง
ช็อปฟ้า เดี๋ยวอุ้มเขาอุ้มไอ้เนี่ย เขาอุ้ม
เอา
ไม่ชอบมุมในรถว่ะ เวียนหัว
ผมก็ไม่ชอบผมก็เวียนหัวเหมือนกันนะ
<laughs> เวียนเลย เวียนเลย
มาโรงพยาบาลนี่มาโรงพยาบาล
ขอเบอร์พี่หน่อยดิ
กูยังไม่มีโทรศัพท์เลยเดี๋ยวไปซื้อโรงพยาบาล
อ้าวกำ
ซื้อโรงพยาบาลเดี๋ยวกูรอโรงพยาบาล
กลับโรงเรียน พี่พาไปส่งน้องกลับโรง
ได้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 
เอาไอ้เหี้ย หลุด
นี่กูโคตรโง่เลยวะ เอ้ยเดี๋ยวกูขี่เอง
มา มึงขี่ไม่ดีมึงขึ้นมาเฉย
เป็นร้านเข็มขัดไงไม่กดบี
เอ๊ะกูลืมมาเฮ้ยมึงจะเอาไงกับกูวะ
เอ้าพวกการ
โอ้โหเฮียมึงรีบเหรอเฮีย ดีนะกูรัดเข็มขัดแล้วอะ
มึงก็ขี่ไม่ดีเหมือนกัน
เออ เฮีย
มันชนกูมันย้อนสอนไอ้สัตว์ กูมาถูกเลนบ้าเปล่า กูขับปกติของกู
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยมั่งมันชนกู
มึงรู้เปล่าว่ากูใครไอ้น้อง
นั่นแหละต้องทำอย่างนี้
มึงดูด้วยกูใส่ชุดสีอะไรอะ
ชวบ
เฮ้ยเอาคนมาให้ทืบ
เฮ้ยมันถอดช็อปอยู่เฮ้ยมันถอดช็อปอยู่
แต่ตอนนี้เยอะจริงเยอะกว่าโดนกระทืบเมื่อเช้าอีก
ตะตอนยอด
เฮ้ยพวกมึงไปเติมเรื่องเลย เว้ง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 
ว่า
เดี๋ยวเพื่อนเราไปชื่อน่ะ
เออได้ไอสัตว์ตีชื่อ
เออ ไปดิไปนั่งเรียนนั่งเรียน
ไปไป
นั่งเรียน
ไปด้วยเว้ยคันหนึ่ง
คันขาวเว้ยคันขาวคันขาว
เอ้ยคันนี้ว่างคันนี้ว่างนะมาเดมาเดมา
อะไรว่างอะไรว่าง
นี่มาเด
ขาวเว้งเว้งคันขาว
ไอ้ขออุ้มเวียนหัว
พังไอ้
ขออุ้ม
เว้งคันขาวเว้ง
เออ
เอ้ยน้องน้องน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่ออะไรอ่ะน่ารักว่ะ
ผมหมอ
ใช่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโลตัสฮะ
ไป
ไปบิ๊กซีไม่ต้องโลตัสไป ออกมาน้องมัน เฮ้ยรถขาวเดินดิ เออ
รถเราคนอื่นเลยเฮีย
เออไปไป
เอ้ยกูยังไม่ใส่ช็อปเลยวะ
เอ้ยมึงไปนั่งช้าป่ะ มึงใส่ในรถก็ได้เอ้ย
เอ้ยให้กูขับดิเฮ้ย
มึงช้าไปเดี๋ยวกูขับเองเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
กูไหว้เลยเฮียขอขับ
มึงบ้ารถเหรอวะ
ขึ้นมาเร็วๆมึงช้าว่ะ
มึงไอ้ช้า
ไปหมดแล้วไม่ตีหรอก
มาร์ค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 
มาดิ
มึงไม่มึงไปใส่หน้าโรงเรียนก็ได้ เข้าไปกันแล้วเวลาทันเราตัวเสริมไหม
เรากองหลัง
ไอ้เฮียรถหรือเต่าเนี่ยกูว่ารถอันนั้นยังแรงกว่าอีก
เออ
ไอ้เฮีย ใครมันเลือกวะ ไปด่วนเลย
แม่งรถไอ้เฮียเบรกไม่ดีเลยสัส
มึงอะขับไม่ดีไม่ใช่รถหรอก
เลี้ยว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 ไม่คว้างด้วยเฮีย
ไป เอาไอ้เฮียหลุด หลุดได้ไงวะ
อะไรวะ
สัตว์เด้อได้
น้ำมันจะหมดมึงจะลงทำไม
กูไม่ได้ลงมันหลุด
น้ำมันมันจะหมดแล้วเนี่ย
กูอยู่เฉย
มันจะถึงเรียนเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ยรถ
โอ้ สับลังสะทุนไม่
ถึงแบบ ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้ตีหรอกไอ้สัตว์
เออจริงดิ
อ๋อกูรู้ทำไมกูหลุดไอ้สัตว์เมื่อกี้กูนั่งเตียงอยู่ไง
เออ
กูใส่ช็อปในรถกัน
มึงว่าถึงไหม
เนี่ยเมื่อกี้มึงใส่ช็อปในรถก็ได้ ถึงนี่เฮียแต่กลับไม่ได้
กลับก็เก่าพวกไง
ไอ้เฮียเพื่อนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เพื่อนตายหาอะไรโหแล้วไปเลยไปเสริมเลย
เออเฮีย
บอกว่าขอตี วิ่งไปไหม
ไปนี่เร็วฟ้า
ไอ้เฮียไปตีทั้งทีน้ำมันก็หมด กูวิ่งไปไหมไปกันนะ
เอามึงลงไม่เดี๋ยวมึงลงดิ
กูลงอะไรไอ้เฮีย ยิ้มหนึ่งยิ้มไป
เอาไว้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 
มาเว้ยมาเว้ย เปิด เออเปิดเลย ไปปล่อยกูคนละตัวคนละตัวเลย
เฮ้ยปล่อยดิเว้ง
เฮ้ยเพื่อนมันเติมเพื่อนมันเติม
ปล่อยดิอย่ามาตัดดิกูได้อยู่
เพื่อนมันเติม
ผมเติมควยอะไรว่าเติมควยอะไร
ก็ดิ มากูสามกูก็เอา
โอ้อย่าแย่งกันต่อยดิ
ตัดเลยตัดเลยตัดปล่อยเลยปล่อยเลย
มึงคิดว่ามึงเป็นเล็กเสกโลโซไอ้สัส
ยับ เฮ้ยอะไรวะ